พระไตรปิฎกฉบับหลวงภาษาไทยเล่มที่ ยี่สิบสาม สัมมัปปธานวรรคที่สาม ข้อ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เหตุเครื่องให้สิกขาทุลพลห้าประการ ห้าประการเป็นไฉน คือ ปาณาติบาตละถึง สุเมรยะ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เหตุเครื่องให้สิกขาทุลพลห้าประการนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลาย พึงเจริญสัมมัปปธานสี่ เพื่อละเหตุเครื่องให้สิกขาทุลพลห้าประการนี้ สัมมัปปธานสี่เป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมปลูกฉันทะ พยายาม ปรารภความเพียร ประคองจิตให้ ประคองจิตตั้งจิตไว้ เพื่อไม่ให้ธรรมอันเป็นบาปอกุศลที่ยังไม่เกิด เกิดขึ้น หนึ่ง ละถึง เพื่อละธรรมอันเป็นบาปอกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว หนึ่ง ละถึง เพื่อยังกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น หนึ่ง ละถึง เพื่อความตั้งมั่นไม่ฟั่นเฟือน เพื่อความเจริญ เพื่อความเจริญยิ่ง เพื่อความไพบูลย์ เพื่อความเจริญ เพื่อความบริบูรณ์แห่งกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลาย พึงเจริญสัมมัปปธานสี่นี้ เพื่อละเหตุเครื่องให้สิกขาทุลพลห้าประการนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมเครื่องผูกมัดจิตห้าประการนี้ ห้าประการเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ยังไม่ปราศจากความกำหนัดละถึงในกามทั้งหลายละถึง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมเครื่องผูกมัดจิตห้าประการนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงเจริญสัมมัปปธานสี่เพื่อละธรรมเครื่องผูกมัดจิตห้าประการนี้ สัมมัปปธานสี่เป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมปลูกฉันทะ พยายาม ปรารภความเพียร ประคองจิตตั้งจิตไว้ เพื่อไม่ให้ธรรมอันเป็นบาปอกุศลที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น หนึ่ง ละถึง เพื่อละธรรมอันเป็นบาปอกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว หนึ่ง ละถึง เพื่อยังกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น หนึ่ง ละถึง เพื่อความตั้งมั่นไม่ฟั่นเฟือน เพื่อความเจริญยิ่ง เพื่อความไพบูลย์ เพื่อความเจริญ เพื่อความบริบูรณ์แห่งกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงเจริญสัมมัปปธานสี่ เพื่อละธรรมเครื่องผูกมัดจิตห้าประการนี้ แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เหตุเครื่องให้สิกขาทุลพลห้าประการนี้ห้าประการเป็นไฉน คือปาณาติบาตละถึง สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เหตุเครื่องให้สิกขาทุลพลห้าประการนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงเจริญอิทธิบาทสี่เพื่อละเหตุเครื่องให้สิกขาทุลพล ห้าประการ นี้ อิทธิบาทสี่เป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญอิทธิบาทอันประกอบด้วย ฉันทะสมาธิ และประธานสังขารหนึ่ง วิริยะสมาธิและประธานสังขารหนึ่ง จิตตสมาธิและประธานสังขารหนึ่ง วิมังสาสมาธิและป และประธานสังขารหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงเจริญอิทธิบาทสี่นี้ เพื่อละเหตุเครื่องให้สิกขาทุลพลห้าประการนี้แลละถึง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมเครื่องผูกมัดจิตห้าประการนี้ห้าประการเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ยังไม่ปราศจากความกำหนัดละถึงในกามทั้งหลายละถึง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมเครื่องผูกมัดจิตห้าประการนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงเจริญอิทธิบาทสี่เพื่อละธรรมอัน เพื่อละธรรมเครื่องผูกมัดจิต ห้าประการนี้แล อิทธิบาทสี่เป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้เจริญอิทธิบาทอันประกอบด้วย ฉันทะสมาธิและ ประธานสังขาร วิริยะสมาธิและประธานสังขาร จิตตสมาธิและประธานสังขาร วิมังสาสมาธิและประธานสังขาร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงเจริญอิทธิบาทสี่นี้ เพื่อละธรรม เครื่องผูกมัดจิตห้าประการนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลาย พึงเจริญธรรมเก้าประการ เพื่อรู้ยิ่งราคะ เก้าประการเป็นไฉน คือ อสุภสัญญาหนึ่ง มรณะสัญญาหนึ่ง อาหาระ ต้องอาหาเรปะ อาหาระ อาหาระปฏิกูลสัญญาหนึ่ง สัพพโลเก อนัภิรตสัญญาหนึ่ง อนิจจสัญญาหนึ่ง อนิจเจทุกขสัญญาหนึ่ง ทุกเขอนัตตสัญญาหนึ่ง ปหานสัญญาหนึ่ง วิราคะสัญญาหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลาย พึงเจริญธรรมเก้าประการนี้ เพื่อรู้ยิ่งราคะละถึง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงเจริญธรรมเก้าประการนี้ เพื่อรู้ยิ่งราคะ เก้าประการเป็นไฉน คือ ปฐมฌานหนึ่ง ทุติยฌานหนึ่ง ตติยฌานหนึ่ง จตุตถฌานหนึ่ง อากาสานัญจายตนะหนึ่ง วิญญาณัญจายตนะหนึ่ง อากินจัญญายตนะหนึ่ง เนวสัญญานาสัญญายตนะหนึ่ง สัญญาเวยิตนิโรธหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงเจริญธรรมเก้าประการนี้ เพื่อรู้ยิ่งราคะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงเจริญธรรมเก้าประการนี้ เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไปรอบ เพื่อละ เพื่อความสิ้นไป เพื่อความเสื่อมไป เพื่อความคลายไป เพื่อความดับ เพื่อสละ เพื่อสลัดคืนซึ่งราคะ เธอทั้งหลายพึงเจริญธรรม เจ็ดประการนี้ เธอทั้งหลาย พึงเจริญธรรมเก้าประการนี้ เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นรอบไป เพื่อละ เพื่อความสิ้น เพื่อความเสื่อมไป เพื่อความคลายไป เพื่อดับ เพื่อสละ เพื่อสลัดคืนซึ่งโทสะ โมหะ โกธะ อุปนาหะ มัคคะ ปลาสะ อิสสา มัจฉริยะ มายา สาเทยะ ทัมภะ สารัมภะ มานะ อติมานะ มะทะ ปมาทะ ละถึง พระผู้มีพระภาคตรัสไวยากรณ์ภาษิตนี้จบลงแล้ว ภิกษุเหล่านั้น มีใจชื่นชมยินดีพระสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคฉะนี้ จบนวกนิบาต และก็จบเล่มที่ ยี่สิบสาม ขอบคุณครับ